รายการค้าวันที่ สิบหก มกราคม นำฝากเช็คต่างจังหวัด บริษัทรับภาระค่าธรรมเนียมเอง เมื่อเข้าระบบโปรแกรมแล้วนะคะ เราจะเลือกที่ระบบเช็คและเงินฝากธนาคารค่ะ กด Workflow นะคะ เลือกใบนำฝากค่ะ สมุดเงินฝากธนาคารนะคะ เราจะแก้ไขเป็น ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ จากนั้นกด เอฟ สาม เพิ่มนะคะ วันที่ให้แก้ไขเป็นวันที่ สิบหก ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ เลขที่จากโจทย์นะคะ ใส่ ศูนย์ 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 หนึ่ง ค่ะ หมายเหตุ หมายเหตุนะคะ ใส่ว่า นำฝากเช็ค ชาร์ป ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ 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 หนึ่ง ค่ะ ลูกน้ำนะคะ ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม ค่ะ จากนั้นนะคะ ในตารางเลขที่เช็คใส่จุด Enter ค่ะ เลือก ซี แอล ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ จากบริษัท เอส เอ็ม อี ค่ะ จะได้ของธนาคารกรุงไทยจำนวนเงิน ห้าพัน บาทนะคะ ในที่นี้จากโจทย์บอกเป็นค่าธรรมเนียมต่างจังหวัด สามสิบ บาทค่ะ รายการที่สองนะคะ เลขที่เช็คใส่จุด Enter ค่ะ เลือก ซี แอล ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม บริษัท เอส เอ็ม อี ค่ะ จำนวนเงิน สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ค่าธรรมเนียมต่างจังหวัด สามสิบ บาทค่ะ รวมยอดทั้งหมดนะคะ จะได้ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ค่ะ จากนั้นกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ระบบจะทำการบันทึกบัญชีโดยอัตโนมัตินะคะ โดยเดบิตเงินฝากออมทรัพย์ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย เครดิตเช็ครับรอนำฝาก สองหมื่นหกพันสี่ร้อย เครดิต เดบิต ค่าธรรมเนียมธนาคาร หกสิบ บาท เครดิตเงินฝากออมทรัพย์ หกสิบ บาทค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกอีกครั้งนะคะ